สวัสดีค่ะ พบกับรายการ ดี โอ ยู for You รายการที่นำเสนอเนื้อหาสาระรายวิชา และข่าวกิจกรรมต่างๆของทางมหาวิทยาลัยค่ะ คุณผู้ชมคะ ในทางพระพุทธศาสนาได้จำแนกอธิบาย ถึงพฤติกรรมมนุษย์ที่แสดงออกอย่างเป็นธรรมชาติ ทั้งส่วนที่เป็นร่างกายและจิตใจว่าประกอบขึ้นมาอย่างไรบ้าง อะไรที่มนุษย์รู้สึก และรับรู้ถึงสิ่งที่มากระทบ จนเกิดความรู้สึกภายใน และแสดงออกถึงพฤติกรรมภายนอก อันประกอบด้วย หนึ่ง รูป สอง เวทนา สาม สัญญา สี่ สังขาร ห้า วิญญาณ วันนี้ค่ะ พระมหาโกมลสุภจิตโต จะมาบรรยายในหัวข้อเรื่อง การทำหน้าที่กัลยาณมิตรทางกาย ส่วนเนื้อหาจะมีความน่าสนใจเพียงไร เราไปติดตามรับฟังพร้อมกันเลยค่ะ
เจริญพร ผู้ชมรายการดียูทางบ้านทุกท่านนะ วันนี้หลวงพี่ก็จะมาให้ธรรมะในหัวข้อของการทำหน้าที่กัลยาณมิตร ทางกาย การทำหน้าที่กัลยาณมิตรเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญนะในพระพุทธศาสนาจะบอกว่า ทั้งหมดนะ ของพรหมจรรย์เนี่ย ก็คือ การเป็นกัลยาณมิตร คนที่เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาเนี่ย เองก็ตามนะอุบาสกอุบาสิกานะ เองก็ตามเนี่ยก็ล้วนอาศัยกัลยาณมิตรนะคอยประคับประคองนะ ให้มีคุณงามความดียิ่งขึ้นไป วันนี้พระอาจารย์ก็จะมาให้นะธรรมะเกี่ยวกับการเป็นกัลยาณมิตร แบบหนึ่งนะคือการเป็นกัลยาณมิตร ทางกายนะ การเป็นกัลยาณมิตรทางกายเนี่ยเป็นได้ยังไงนะรูปลักษณ์เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญพอสมควรนะ นะไม่ได้หมายถึงว่า รูปหล่อหรือว่าสวย หรือว่ารูปร่างดีเนี่ยรูปลักษณ์นี่คือสิ่งที่คนเห็นแล้วรู้สึกประทับใจนะปลื้มปิติใจเนี่ย มีหลายอย่างนะ อย่างในสมัยพุทธกาลเนี่ย ก็มีพระภิกษุนะผู้บรรลุธรรมด้วยศรัทธาเนี่ยท่านก็ เข้ามาเนี่ยเพราะศรัทธาในรูปลักษณ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะลักษณะลักษณะมหาบุรุษนะสามสิบสองประการเนี่ย หรือที่เรียกว่ารูขปมาณิกาคือคนที่เห็นรูปแล้วชอบพอใจเนี่ย เข้ามาก่อนนะแม้มันจะเจอด้วยกิเลสกิเลสบ้างแต่ในที่สุดนะท่านก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์นะดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เราเห็นครั้งแรกเนี่ยเขาเรียกว่า ความ ประทับใจครั้งแรกเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญนะดังนั้น รูปลักษณ์ที่เราแสดงออกไปเนี่ยต้องดีนะถ้าเราจะไปทำหน้าที่กัลยาณมิตรนะ อันดับที่หนึ่งก็คือ การแต่งกายก่อนเลยนะการแต่งกายเนี่ยมีทั้ง การแต่งกายให้สะอาดนะก็คือเสื้อผ้าเราก็สะอาด นะดูไม่สกปรกนะ เห็นแล้ว เออน่ามองที่สองก็คือ สะอาดแล้วยังไม่พอต้องสุภาพด้วยนะ อย่างผู้หญิงก็ จะเข้าวัดนะหรือว่าเป็นเป็นกัลยาณมิตรชวนคนบวชอะไรก็ตามเนี่ยก็จะใส่กางเกงหรือใส่กระโปรงก็ได้แต่ก็ควรจะ เลยเข่าลงมาดีที่สุดก็ ครึ่งหน้าแข้งนะ เป็นต้นนะ ถ้าเป็น คุณโยมผู้ชายนะก็อาจจะแต่งตัวนะ ไม่ใส่กางเกงต่ำเกินไปนะ หรือว่า ไม่มีการเจาะหู อะไรเป็นต้นอย่างนั้นนะ ก็ถือว่าสุภาพนะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือถูกกาลเทศะนะ เช่น สมมุติเราไปงานศพอย่างเงี้ยก็ไม่ควรใส่เสื้อผ้าสีฉูดฉาดนะหรือไป ชวนคนบวชก็เหมือนกันนะก็ต้องแต่งกายให้ถูกกาลเทศะถูกสถานที่ อย่างนี้เป็นต้นคนที่เขาเห็นนะเขาก็จะประเมินแล้วว่าเออนะคนนี้ แต่งกายดูดีดูสะอาดเรียบร้อยนะ พอเราจะพูดจา จะชักชวนเขาทำความดีก็ง่ายนะในสมัยพุทธกาลเองเนี่ย คนที่นะ เห็นนะเพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอกแล้วเกิดศรัทธาเนี่ยก็มีนะ ที่เราได้ยินได้ฟังกันบ่อยๆก็คือพระสารีบุตรนะ ในสมัยหนึ่งเนี่ย พระสารีบุตรเนี่ยก่อนบวชเนี่ยท่านชื่อว่า อุปติสสะนะ ชื่อว่าอุปติสสะแต่ว่าที่ได้ชื่อว่าสารีบุตรเนี่ยเพราะมีแม่ชื่อว่า นางสาลีนะ นางสาลีพามณีเนี่ย พอมาบวชแล้วก็เลย ใช้นามมารดานะว่าสารีบุตรคือบุตรของนางสาลีนะ พระสารีบุตรเนี่ยก่อนมาบวช ได้ไปอยู่ในลัทธิหนึ่งนะ ลัทธิของอาจารย์ชื่อว่าสัญชัย นะสัญชัยเวลันทบุตรเนี่ย ก็เป็นมิจฉาทิฏฐินะ สุดท้ายพอศึกษาคำสอนแล้วเออมันไม่มีอะไรเลย ก็เลยออกแสวงหา โมกขธรรมนะ ก็แยกย้ายไปกับเพื่อนสนิทคือพระโมคคัลลานะหรือโกริตะนะปริพาชกเนี่ย ทั้งคู่ก็ออกไป แสวงหาอาจารย์นะหรือความรู้ที่ เป็นความรู้ที่ จะทำให้หลุดพ้นอย่างแท้จริงนะเพราะตัวเองออกบวชนะออกมาประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยเพราะว่าเบื่อหน่ายทางโลกนะ พอทั้งคู่เนี่ย แยกย้ายกันไปพระสารีบุตรเนี่ยไปเห็นนะ ปัญจวัคคีย์รูปหนึ่งนะคือพระอัสสชิ ท่านเดินบิณฑบาตอยู่นะ เห็นกิริยาท่าทางท่านนี่โอ้คิดว่า ถ้าจะมีพระอรหันต์สักรูปหนึ่งเนี่ย ต้องเป็นองค์นี้อย่างแน่นอนนะ ซึ่งท่านก็เป็นพระอรหันต์จริงๆนั่นแหละนะพระอัสสชิ ก็เลยเข้าไปถามว่า ท่านเนี่ย บวชเนี่ยเจาะจงใครเนี่ย ธรรมในศาสนาของท่านเนี่ยเป็นยังไงนะ พระอัสสชิท่านก็อ่อมน้อมถ่อมตนนะท่านก็บอกว่าเออท่านรู้เพียงเล็กน้อยนะ พระสารีบุตรเนี่ยก็อยากจะฟังธรรมนะก็เลยบอกว่าเล็กน้อยก็ขอให้กล่าวมาเถอะนะโดยในร้อยในพันในเนี่ยท่านจะเป็นคน เข้าใจมันเองนะเพราะว่าท่านมีปัญญามากนะ สุดท้ายพระอัสสชิก็ให้ ธรรมะนะจนกระทั่งบรรลุเป็นพระโสดาบัน แล้วก็ไปบอกต่อแก่พระโมคคัลลานะนะก็บรรลุเป็นพระโสดาบันตามกันสุดท้ายก็มาบวชเป็นอัครสาวกเบื้องขวาและเบื้องซ้ายที่มีส่วนสำคัญนะในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในสมัยพุทธกาลเป็นอย่างมากเลย นี่เราเห็นไหม ว่ามาจากการเห็นรูปลักษณ์ภายนอกก่อนนะว่ามีความ สงบเสงี่ยมงดงามน่าเลื่อมใสศรัทธาเนี่ย ยังไม่ทันได้พูดอะไรเนี่ย ก็ทำให้บุคคลเกิดศรัทธาแล้ว ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะสำหรับ การเป็นกัลยาณมิตรคือการทำหน้าที่กัลยาณมิตรทางกายเนี่ยก็คือกิริยามารยาทของเรานะแม้ในพระธรรมวินัยเนี่ย ก็จะมีพระธรรมวินัยเนี่ยสองร้อยยี่สิบเจ็ดสิกขาบท ที่มีใน พระปาฏิโมกข์เนี่ย ก็มีหลายข้อเลยนะ ที่เกื้อกูลนะ แก่การให้ บุคคลอื่นเนี่ยเลื่อมใสเช่นนะ การขบฉันอาหารนะก็จะมีตั้งแต่ว่าไม่ฉันเคี้ยวจับจับนะหรือว่า บาลีก็จะเป็นนะสุลุสุลุนะกินน้ำซุดซุดจุปุจุปุนะ จุ๊บจุ๊บนะก็คือไม่มีทำเสียงเวลาทานนะเพราะถือว่าเป็นมารยาทที่ไม่ดีเพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเกิดจากวงของกษัตริย์นะเวลาจะให้พระภิกษุเนี่ยฝึกมารยาทเนี่ยนะถือว่าเป็นพระวินัยที่อาบัติไม่หนักก็จริงแต่ ก็ยังความเลื่อมใสให้ญาติโยมนะ อันนี้เป็นต้น ดังนั้นการ มีข้อวัดปฏิบัติที่งดงามเนี่ย ก็ยังความเลื่อมใสให้บุคคลได้มากนะมีอานิสงส์มาก การทำหน้าที่กัลยาณมิตรทางกายเนี่ย จึงมีผลนะเป็นเบื้องต้นเลยที่ใครเห็นเนี่ย ก็อยากจะมาศึกษาคำสอนเออเห็นแล้วคนที่อยู่ในศาสนานี้ มีธรรมะดีนะมีการแต่งกายที่ดีดูสะอาดดูงดงามนะดูนิ่งนะ แม้ นะในที่สุดแล้วเนี่ย แม้ไม่ใช่พระอรหันต์นะเป็นโจรนะก็ยังความเลื่อมใสให้กษัตริย์ได้นะ เรื่องก็มีอยู่ว่า มีโจรอยู่คนหนึ่งเนี่ยอยู่นอกเมืองนะไอ้ความจริงเนี่ยก็ไม่ใช่โจรหรอกนะก็เป็นชาวบ้านนะ เป็นชาวบ้านแล้วมีภรรยาที่ท้อง ภรรยาเนี่ยท้องเนี่ย ก็แปลกนะ เวลาแพ้ท้องเนี่ยนะอย่างถ้าเราได้ยินบ่อยๆนะแพ้ท้องก็จะมีอ้วกบ้างมีอยากทานของเปรี้ยวบ้างแต่คนนี้ไม่นะ อยากทานอาหารเนี่ยเหมือนกับอาหารของกษัตริย์นะ ซึ่งชาวบ้านเนี่ยจะเอาอาหารของกษัตริย์ได้ยังไงนะ มันเป็นเรื่องที่เหมือนจะเป็นไปไม่ได้แต่ภรรยานี้ก็รบเร้านะด้วยความรักในภรรยาและความรักในบุตรนะที่อยู่ในท้องของภรรยาเนี่ย ก็เลยคิดอุบาย นะตัวเองเนี่ยก็เลยวางแผนนะ เดินผ่าน หน้าต่างของกษัตริย์เนี่ยในช่วงเช้า พอกษัตริย์ ส่องมาจากหน้าต่างนะช่องพระแกเนี่ย เห็นปุ๊บเนี่ยโอ้ ทำไมดู สงบเสงี่ยมงดงามขนาดนี้นะทั้งที่จริงแล้วก็คือ เป็น ชาวบ้านปลอมตัวมาแหละเป็นโจรนะ แต่ด้วยความที่ว่าตัวเองเป็นโจรเนี่ยเป็นชาวบ้านเนี่ย ก็เลยสงบเสงี่ยมมากกว่าปกตินะทำให้กษัตริย์เนี่ยเกิดเลื่อมใสศรัทธาขึ้นมา เลยนำอาหารเช้าของตัวเองเนี่ยมาใส่บาตรนะ พอโจรได้แล้วเนี่ยก็รีบเลยนะเดินนะ กะว่าเดินหลบพ้นนะ จากตรงนั้นแล้วแล้วก็จะได้ นะเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปหาภรรยานะ แต่ กษัตริย์เนี่ยเกิดความเลื่อมใสมากนะอยากจะรู้ว่า พระคุณเจ้าท่านนี้ จะไปที่ไหนต่อนะเผื่อว่าจะได้ตามไปอุปถากนะเพราะเห็นกิริยามารยาทเนี่ย รู้สึกศรัทธานะ ก็เลยส่งมหาเล็กตามไปนะพอส่งมหาเล็กตามไปเนี่ยมหาเล็กก็ไปเห็นนะถึงกำแพงวังปุ๊บก็เปลี่ยนชุดนะ กลายเป็นคนธรรมดานะก็เลยว่าโอ้ คนนี้เป็นโจรนี่นะ แต่ถ้าจะไปบอกกษัตริย์เนี่ยอย่างนั้นเนี่ย นอกจาก กษัตริย์เนี่ยจะ ใจหมองนะเพราะว่า ทำบุญเนี่ย กับโจรนะ แล้วก็ อาจจะต้องนะตามล่านะคนนั้นเนี่ยมาลงโทษเนี่ยเกิดบาปต่างหากนะ ด้วยความเป็นผู้ฉลาดนะของมหาเล็กก็เลยมากราบทูลว่าอ๋อพอไปถึงกำแพงวังเนี่ยก็หายไปเลยนะ จริงๆเป็นอุบายนะบอกว่าหายจากความเป็นพระนะก็เป็นฆราวาสนะ กษัตริย์เนี่ยได้ทำนุบำรุงนะทำบุญนะมากมาย ก่อนละจากโลกเนี่ยนึกถึงบุญอะไรไม่ออกเลยทั้งที่ตัวเองทำบุญมาเยอะนึกออกบุญหนึ่งก็คือบุญที่ตัวเองได้ถวายภัตตาหารแก่พระรูปนั้นนะซึ่งตัวเองก็เริ่มใส่คิดว่าเป็นพระอรหันต์แน่ๆนะ ความจริงก็คือถวายให้โจรนะ แต่ด้วยบุญนั้นแหละนะทำให้บังเกิด ที่ภพนะดาวดึงส์ คือหลายๆบุญด้วยแต่นี่ก็เป็นบุญที่ดึงดูดให้นึกถึงบุญออกนะ ดังนั้นเนี่ยเราเนี่ย ไปทำหน้าที่กัลยาณมิตรนะแม้แต่ไปการช่วงนี้นะไปชวนบวชสามเณรเนี่ย เราก็ต้องนะ ทำให้ น้องๆนะนักเรียนต่างๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กเด็กโตเห็นแล้วก็ เออ คนที่ประพฤติปฏิบัติธรรมนะคนที่ตั้งใจ ทำข้อวัดปฏิบัตินะ ของพระภิกษุเองก็ตามหรือว่าของญาติโยมเองก็ตามเนี่ยที่เป็นชาวพุทธที่ดีเนี่ย งดงามนะน่าปฏิบัติน่าประพฤติตามนะแค่เห็นแค่นี้เรายังไม่ต้องพูดอะไรมากนะ อาจจะพูดอีกนิดหน่อยเนี่ยก็สามารถทำให้เขาเนี่ยมีศรัทธาอยากจะออกบวชอยากศึกษาคำสอนว่าเออ ถ้าคำสอนไม่ดีจริงเนี่ย ก็คงไม่สามารถทำให้ท่านเหล่านี้นะไม่เห็นเนี่ยเราก็รู้สึกเลื่อมใสศรัทธาแล้วนะ สำหรับสุดท้ายนี้นะพระอาจารย์ก็อยากฝากนะ ถึง ผู้ชมรายการทุกท่านว่า ก่อนที่เราจะไปทำหน้าที่กัลยาณมิตรเนี่ยเราต้องนะ สำรวจนะ การแต่งกายนะกิริยาท่าทางของเราเนี่ยให้ดีนะวางตัวให้เหมาะสมในทุกที่นะ ให้ใครทั้งหลายนี่ก็ติเตียนเราไม่ได้นะ พอเราไปทำเนี่ยก็ทำด้วยความ องอาจอาถรรพ์นะแล้วก็จะประสบความสำเร็จ ได้อย่างเต็มที่นะ ขอความ สุขสวัสดีนะ ความเจริญในธรรมจงมีแก่ผู้ชมรายการ ดี ยู ฟอร์ ยู ทุกท่าน ขอเจริญพร
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะ ที่เมตตานำหลักธรรมมาอธิบายให้เราได้รับฟังกันค่ะ คุณผู้ชมคะ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ความทุกข์และความสุขที่เกิดขึ้นนั้น มาจากการรับรู้ทางตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจค่ะ ดังนั้น การทำหน้าที่กัลยาณมิตรเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ เราจะต้องเข้าใจถึงพฤติกรรมภายนอก ทั้งการแสดงออกเพื่อให้เกิดความประทับใจ เช่น กิริยาท่าทางที่ดี การแต่งกายที่เหมาะสม ต่อผู้ที่เราทำหน้าที่กัลยาณมิตร เพื่อให้เขารับรู้ถึงรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัสที่ดี ซึ่งจะส่งผลให้เกิดความประทับใจ ต่อผู้ที่เราทำหน้าที่กัลยาณมิตรนั่นเองค่ะ ท่านผู้ชมสามารถชมรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี และติดตามข้อมูลข่าวสารของทางมหาวิทยาลัยได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี โอ ยู ดอท ยู เอส ค่ะ สำหรับวันนี้รายการ ดี โอ ยู for You ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ ทิพย์และทีมงานต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ